เดือนนี้มีนาคมครับครบรอบ ห้าสิบสอง ปีตั้งแต่ดาไลลามะ หนีออกมาจากทิเบต เมื่อ หนึ่งเก้าห้าเก้า หลังจากที่ทหารจีนเข้าไปปราบปรามประชาชนชาวทิเบตอย่างหนักหน่วงและในการประชุม สภาประชาชนประจำปีของจีน เดือนนี้ก็พูดถึงทิเบตค่อนข้างจะชัดเจนครับประธานาธิบดีหูจินเทาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของทิเบตนั่นคือ stability คือความมั่นคงเสถียรภาพยืนยันว่าจะไม่ยอมให้มีการลุกฮือหรือประท้วงแต่ขณะเดียวกัน ดูเหมือนว่าฝ่ายความมั่นคงของจีนนี่จะหวั่นไหวเป็นพิเศษในปีนี้ครับเพราะว่าตรงกับ ห้าสิบสอง ปีและก็ขณะเดียวกันก็มีการลุกฮือในตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือทำให้จีนก็หวาดหวั่นอยู่เหมือนกันว่าคนทิเบตอาจจะใช้แรงบันดาลใจจากตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือนั้นมาเป็นจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งของการประท้วงจีนแต่ณจุดนี้ก็ยังไม่ปรากฏครับว่ามีความเคลื่อนไหวของคนทิเบตแต่ประการใดแต่ปีนี้เป็นปีที่ดาไลลามะอายุก็ เจ็ดสิบหก แล้วครับประกาศว่าอาจจะทิ้งบทบาทของการเป็นผู้นำทางการเมืองการเจรจาระหว่างดาไลลามะกับจีนนี่ความจริงก็ดำเนินมาตลอดนะครับเพียงแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปถึงจุดที่จะบรรลุข้อตกลงใดๆได้ฉะนั้นเดือนมีนาปีนี้จึงค่อนข้างจะมีความอ่อนไหวทางการเมืองสำหรับจีนนักข่าวต่างประเทศนี่ไปทิเบตไม่ได้เลยนะครับถ้าหากจับได้ว่าเป็นนักข่าวและไม่ได้ขออนุญาตล่วงหน้า ก็จะถูกจับ หรือถ้าหลบเข้าไปได้หรือแม้กระทั่งได้รับอนุญาตให้สัมภาษณ์ใครต่อใครได้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่จีนเนี่ยเดินประกบทุกฝีก้าวดูว่าสัมภาษณ์ใครดูว่าเนื้อหาที่สัมภาษณ์เป็นอย่างไรถ้าออกข่าวแล้วจะทำให้จีนเสียหายหรือไม่การประชุมประจำปีของสภาประชาชนจีนเนี่ยจะมีเรื่องทิเบตไต้หวัน และเทียนอันเหมินที่เรียกว่าสามทีเนี่ยตลอดแต่ปีนี้เรื่องไต้หวันเบาไปหน่อยเพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างจะเป็นมิตรกันมากขึ้นเรื่องเทียนอันเหมินนั้นก็เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดกรณีปฏิวัติดอกมะลิแหละครับที่มีคนเขียนเข้าไปในอินเทอร์เน็ตของจีนว่าเรามาร่วมกันปฏิวัติดอกมะลิไปชมรมไปชุมนุมกันที่จุดต่างๆใน สิบสาม เมืองของจีนทั้งๆที่ว่าจริงๆแล้วไม่มีใครไปชุมนุมเป็นตัวเป็นตนเท่าไหร่แต่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวกรองนี่เต็มไปหมดครับไปยืนออกกันระหว่างนักข่าวต่างประเทศจีนมุงและตำรวจนี่ก็เต็มไปหมดแล้วครับผู้ที่มาประท้วงจริงๆไม่มีแต่ทิเบตนี่ไว้ใจไม่ได้เลยเพราะว่าจีนรู้ครับว่าคนทิเบตพร้อมที่จะลุกฮือขึ้นมาดูตัวอย่างจากอียิปต์จากตูนิเซียจากลิเบียอาจจะสามารถลุกขึ้นมาได้ฉะนั้นปีนี้คนทิเบตจึงถูกจ้องเป็นพิเศษและครบรอบเดือนมีนานี้ จะเห็นความเคลื่อนไหวคึกคักของฝ่ายความมั่นคงของจีน จีนยังไม่ยอมปล่อยให้ทิเบตสามารถจะอ้าปากเพื่อที่จะแสดงถึงจุดยืนทางด้านเสรีภาพแต่ประการใด ขณะเดียวกันดาไลลามะพูดประโยคเด็ดจากอินเดียวันก่อนครับ ว่าผมเชื่อว่าผมจะมีชีวิตจนถึง ได้เห็น ทิเบตที่เป็นอิสระ Free Tibet แปลว่าจะต่อสู้จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตของดาไลลามะครับ